ฮึมแม่เฮ้ยเห็นหมดทุกคนเห็นว่าโคเด็กกว่าปาลเลยะงามนี่ ได้หลายแล้วเนาะพอพอแกงเลยทุกคนเลยพุดนะใบตาโตมันเพราะตูดก็น้อยใหญ่หมเนาะพูดนะไรก็ถือว่าพอแกงเลยจะมีนะนี่หน่อไม้ขี้ปลาผาเหนงนางมันทุกคนเลยมันเนาะไม้โชงนี่โอ้กินแซบได้หน่อไม้ยังไงมีหน่อไม้เหมือนนี่ได้หน่อไม้ได้ปลาขาก็กระป๋อมได้ชองโตกระป๋อมเชื่อ เฮ้ห้าจอกะเอะเอทำไมกันห้าคุณดีคุณได้บักโอลายนี่ทักท่ายสบายดี FC ทุกท,าท่านที่ติดตามและชมสบายดีตอนแรงมาดึงตอนแรงมาน,นี้เราบผจะได้ไปหางูหาควายทุกคนและควายบิน สองมือแล้วพูดท่าว่าเขาสิได้ไปเลาะหาแล้วกัขอกระปอมเลาะไปทุกคนเลยหาอยู่หาก,กินแบบทางแล้วก็เอาผัาากคะแนมผักคะแล้วก็หาไม้น้ำไปไปตามเบิ่องตี๋ขอก็ปอมไปน้ำทุกคนเลยวันนี้ตามถุงนาไปแหละไปเลาะเบิ่งบรรยากาศสดๆอยู่ตามถุงไงุงนาโอู้หันนี้กับที่ว่าลมกับคือลาบิมีเป็นเลยหอนตะจันกับหอมเฉลี่ยว พยุคือละเมิดแหละฤะดูหนาวนลอยยางไปตามถงนี่เลยทุกคนนะสีกันเมงอีกับห้องคณะรถลุ่มกับบุคอยแห้งป้าใดแล้วมันนี่นะควายมันลงุงมูบ่จะมันไปทางใดเอาก็าจะได้ไปหาเลาะเบิง่ง เค็ดว่าโ,โคเด็กว่าปามเลยยามนี่โอ้โหมาน,านตัวนึงแล้วแต่ก่อนกระปอมหลายลายทุกคนเลยมันอยู่ตามมันโหพูนตามป้าย้าคิวยานี่แหละเดี๋ยวนี้กะมันกะจะคอยอึดเน่นแล้วได้ไปมันนี้เราไปหาควายเดแล้วกั หาของก็ปอบไปนําแลวกะหาอยู่หาก,กินไปนําทุกคนเลย <c oughs> ไปหาหนไม้ไปเลาะเบิง้งโนไม้นแลวก็สิไปเบิงผักข้านาไปหาของก็ปอบเลาะไปหากระมานตัวหนึง่ง <c oughs> ได้บ่านไม้นะ <c oughs> หาหนไม้ตามมันนทุกคนเลยตามมัน ไฟเหลืมยามนี้ยน,ะนะนี่จูดันนั้นแล้วก็ชุกยใจกับเจ้าจูทำมันตายอยู่หายอยู่นากับเจ้าละเราไฟเหลืมเงามันนี่แหละมันสีออกแหนงมันผู้ใดออกกระเทิงผู้ใด้โอ้ขึ้นไม่ได้ทุกคนเลยกอเอาหน้ำไม้กันเดี๋ยวเแหนงมันนี่น้อยด้ะ ได้จังนอ,อาจงแนงแล้วเดีนี่เราอไป,าไปหากินเลาอไปทุกคนเลยจอบงูจอบควายเลยหาหน่อไม้หากินตามธรรมชาติของกระปอมหาหน่อไม้สิบแอดหาผักขาดำ แถวนี่ไม่ดูลายอะไรทุกคนเลยโหมีต้นไม่ดูทั้หมดโอ้นาขาเจ้าเลยต้นไม้ใหญ่ทั้หมดเลยพู้ควายหมดไปเบิ่งรอผู้ควายก่อนอยู่ตามน้ำควายเนี่ยนี่มันก็หากินน้ำเลยกินน้ำแม่น้ำโจ้งนี่มันก็หนาวอยู่ลงหากินน้ำอะไรตอนแรกๆนี่ วายก็เต๋ๆปล่อยเลยทุกคนเลยหากรมาเลาะเบิ้งมาหนิมีแต่พอเท้ามาจอบเบิง้งเพิ่นมาจอบเบืเเ้องแมนเมื่อเล่นหนทุกคนเลยเกือบสาวโตเลยควายพอเท้าได้ควายเขาก็ได้ได้สี่โตอยู่นี่นะอืมเด้เห็นตัวเห็นตัวนึงควายเขาเห็นแม่นึงนี่แม่นี่ เชื่อรูมันนะอฮ้ดีน่ะครบแล้วดีน่ะมันจะได้จะได้เป็นบัตรวายตั่นั้นแหละเป็นบัตชคอเป็นบัตรชิคอควายน้อยควายเพิ่นนะเนี่ยควายของผมควายแล้วเนาะ มีแมมควายเหรอนั้นส็นหลายควายมันจะเป็นบาททุกคนเลยปล่อยงามนี้เฮ็บจับมันมควายก็คบหมดแล้วทุกคนเลยเอาสิได้เลาะไปหาผักคาบานี้มันอยู่แถวนี้น้ำคือน้ำคือใน มันมากินนำ้ำไปไปทั้งเรือไปนี่คออะไรคืหอหลบไปหาอยู่หากินหาปลาค้างขวายจะเห็นครบเลยทุกคนเลยชิลล์ไปหาอยู่หากินแล้วก็มือนี่นะแม่นมือเล่นนี่กันสิบปลายแม่นสาวเกือบสาวผู้ ม,มันหลายแต่มันหลายเจ้าควายเขาก็สีตัวควายพะเทาหลายๆเด้ปอเห่ากกดนี่ ปอมเขาโกดไหม่ทุกคนเลยเขาหู้จะลายตอนเช้ามันจะลายแน่กระปอมตอนแรกนี้มันโกยมันเริิมมันเฮาเลยพอตอนเช้ามันออกพิงแดด แล้วโอ้โซเนเตอร์ปอมมันเดี๋ยวเขานอนเลยทุกคนเดิมค้ำเลยสามโมงสี่โมงเลยเด็กปอมสองโตโอ้ก้อยสีม่วงงอยามนี่คักกระไรเลยปอนมันมก็ได,ได้ได้หลายแล้วเนาะปอพอแก่งเลยทุกคนเลยผุดนะใบตาดตูตดมัน ป้าตุ๊กนอะนใหญ่รู้ไหมนาอพูดอะไรกอถือว่าพอแก่ในจั้นี้นะนี่ไม้ขี้ปลาผาแหนงนางมันทุกคนเลยมันโอ๊ไม้โฉงนี้โอ้กินแซ่บเลยหน่อไม้นี่ค่ะมันลายแล้วก็ประมาณเดินแปดเดินเก่าแล้วกับโอย่ยาเยอะแล้วบบบน,นี้ไปรอแป,อปะพักขาบอกป่านี้ได้โตกับป้อมไหมเนี่ปอมได้สองโตรอแป,อปะพักขาแล้วก็มือ ngô khoai cái hệt này đây mà hệt muốn ao muốn một cái chôm đây mơ cũng đi nói nó như cái thường này này ยานางมือนำทุกคนเลยอย่านางปุง้งไหมเนาะโอ้งามเงามเหมอไปเอาไปเบิง่งขาก่อนนี่คือตูม,มลเละเห็นอยู่ไน้ยดม้นปุ้งเลยนะยมา,ากะยกปุง้งเนาะอนเนดอกอกี้มไม้เออหน่านี่ พอไดเมื่อดอกไม้ทุกคนเลยเมืดแกดอกไม้โอ้คักเลยกำลังเป็นปีเมาขาจะวาดวมาลายหนูทุกคนเลยเหลือไปเช่นไรเจ็บเุ็บเข้าหูดอนนั้นแหะโอ้เฮาหูเลยทุกคนเลย คนเลยหูนหนูหนูทอกาวจุ๊บจุ๊บหมดชมถึงมือหลดเฮ้าพี่ได้บ่ดิมือะขาก็ได้บ่ได้น้อยดยประขากะเพิ่นเอาพีา่ได้มดช่มุกคนเลยม,มาเถืนเลยทุกคนเลยาหา,เ,าเป็นหนึ่งเขาอยู่ ม,มีมังนอไม้เหมือนนี่ได้นอไม้ได้ปลาขากกระปอมได้ชอกโตกระปอมเชอะกนัวได้วลาแกงชนนี้แหละพอดีแซบลายลายกับบีแซบนอไม้นะแกงพอดีกินเมดกกได้ชอกโตอือ ยอมากไดึลังเยอะมคะะพนได้ไหเพ่นได้ใบโ้ไมนะใบน้ไม้ทุกคนได้ไปดิใบโน้ไม้แก่ทุกคนได้ปลาตัวแกงเชยตันบอกมีบ่อยตันกะ แซ่บแลยมัน <im> <avez> ีจะกระดูกมูเน่ เดี๋ยวเราก็มาทับทวนเลยไปดิได้หลายเติมเนาะประมาณกัมหนึ่งทวนเลยแกงมืดผักขาแดดมืดผักกตัน,นเ็ักกตันไ,ได้บโบ้ยหนึ่งโบยหนึ่งบอกเขาว่าน,นี่นะโบยหนึ่งอันนี้นั่นม,มนหนึ่งแกงมืดลายอันพุทธิแซ่บผักขากลือันอันละน้อยอันละน้อยนะ ทับ,บับุเร็วมาตม้มเย็นน้ำบ่มีคมั่วนออกมาย่างงี้ ผมคือต้องยินนำทุกคนเลยยินนำแล้วก่ะเอามาปรุงเคืองมันบ้านะเสิร์ฟเคืองเสิร์ฟกระดูหมูเสิร์ฟผักขาเสิร์ฟเห็ดกระตั้นโกถั่วเสุดยอดเลยหม้อแกงกะขานแล้วทุกคนเลยแกืเห็ดกระตุ้นมาดิเห็ดกระตั้นด้ยเห็ดหูหนูโอ้โหช่างมันช่วยไล่รถโอ้โหคนไม่ไลยคู่เน้อ ดิแท่ไม่เคยหลายแล้วนะมนก่อนมีดีไ่ต่างเราจะสักเขาไปนี่หรออ่อืมมาดูหมูค่ะ ตํำย่าง,างามันนี่ยตำข้าเบอือเต็มสีปรุงเลยทุกคนนะจืดแล้วก็ปุงนี่กระดูกหมูกะตัวน,นี้มันมันใบทอดอแล้วกระดูกหมูกะ่ะ มาดิจะเป็นกระคำนั่นแหละพรดีแกงหนอไม้ซ้ำคำมาีิจืดระบบเพลินอาภามันอารแมันเหยอ,อหรือวะม,มาปรุงขึ้งบันบานีิ ัหงองโคก็ดูมัวมันเปนซิมมร่มจืดละวบอโคกดัวก็เลยโคชุกก็ยังแขงเซอนหนไมย ใส่ะเซ็นนโคถูกเป็นบริตำเจียวท่าเห็กระตันกระเซแล้วนีุ่กเลยทุกคนเลยเป็นเอาน้ำยานางลงเลยไปนี้ปรุงเคืองมัน mile long hohen bà tân mày của tỷ đại thôi nữ vô địch hơi nóng nè bà cắt xơ hicc tún xơ bà này kiao kiao điền chơi điền chơi bà con chơi bà con chơi điền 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 ตันะคิดดีนิวฮันเฮตุมดูกคนเลยลูเฮตูนูบ้านเฮาเจอเก่งไม้คักคาดเลยเฮต้นเจอแล้วก็ทุกคนเลยขาาลงบ้านนี่ ขาซื้อแป๊บเดียวปุงมาดิไปแบ,บแบงทังนี้แม่เทาเลยนี่ได้ใช้ประคะตัวนี้นะหลายเพนไปโช่งแม,มทเทา,าไ่ลงโค้งดิจ้าไหวได้มันเข้าได้น่ะโค้งแบงเันจะซื้อประเด้นดำตัวเลย เปรฮิตเองเปตรตูงขนาดนี้นะเซอบกหงโลดคือ<ป>เ,เ,เ,เลยุกเลยทุกคนเลยนี่บายป่งโแกงกินข้าวบ้านนี้ หยิบอะไรจะไ่จอตักเข้าไอ้อออสองทเทาเรือๆๆทงหนอทุเดียพอแล้วหมตักอีไ<ท>่รอยทุกคนเลยมามากินข้าแลปโทษโชดหลุดตักอ่ะเกินหนุไหม ใส่กระดูกหมูใส่ใหกะตันเ่อะค่ะซิมพระคก่อนเขา้นก่อนกออยไปแบมาทุกคนทำแรกใส่กุ้ม้โซนเลย ขวงนี้นอะไรอ่ออ่อไม่กินกระตุ้วแซ่บกินอ่อไม่หนูนดที่สี่กินข้าวแรงกัำแน่เพหน้าบูดอยู่เดินกินข้าวแรงเดินทุกคนแกงน้อยเดือดโซน

โอเคทุกคนเลยตอนนี้ครับก็ได้กินข,ข้าวกินน้ำอิ่มแล้วันนี้ไปหาควายแล้วก,ก็หาขอกระปอแม่งทุกคนได้ได้กระปอมากระซองโตเพราะว่ายามแรงก็ไม่น่าไปยามมื่อเช้าเฉยะว่าได้หลายนะได้หาดอกไม้มานําอายุหากินตามธรรมชาติเลยทุกคนเลยได้ดอกไม้ใน่ผักข้าน้ำวันนี้นะตอนนี้ครับก็ได้กินข,ข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็นสำหรับคลิปนี้ก็บจบลงเพียงในคลิปนี้ พอเดี๋ยม่ขอบใจที่ติดตามนะครับชม